สวัสดีพี่น้องแฟนบอลชาวไทยทุกท่านครับ วันนี้ทีมชาติไทย U17 ครับ ลงสนามพบกับทีมชาติอินเดีย U17 ครับ เป็นการแย่งเข้ารอบ 2 ต่อไปนะครับ วันนี้ใช้สนาม ชลบุรีสเตเดียมครับ เป็นสังเวียนฟาดแข้งครับ ทีมอินเดียนำไปก่อน 1-0 ครับ ทีมชาติไทยก็ตามตีเสมอ 1 ประตูต่อ 1 นะครับ จากเจ้าศิวกรครับ ศูนย์หน้าจากโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมานะครับ ส่งผลให้ทีมชาติไทยตีเสมอทีมชาติอินเดียไป 1 ประตูต่อ 1 นะครับ นี่ครับเป็นการเข้าชาร์จจ่อๆครับ ลูกนี้โชคดีก็ว่าได้ครับ กระดอนไปชนเสาครับฟุตบอลกระเด้งออกมานะครับ เข้าทางของเจ้าศิวกรครับ ยิงให้ทีมชาติไทย ตามตีเสมอทีมชาติอินเดียเป็น 1 ประตูต่อ 1 ครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ อินเดียก็ไม่วายออกนำไป 2 ประตูต่อ 1 ทำให้ทีมชาติไทยต้องเร่งหาวิธีการพับสนามบุกเพื่อยิงประเสมอเพื่อหนทางเข้ารอบต่อไปครับ มาดูจังหวะตีเสมอของทีมชาติไทยกันเป็นลูกที่ 2 นี่นะครับ เจ้าชัยวัฒน์ป้ายมาให้กับเจ้าภูริพันธ์ ภูริพันธ์ให้กับเจ้าศิวกรคนดีคนเดิมของทีมชาติไทยครับ ชาร์จจ่อๆหน้าประตูเข้าไปครับลูกนี้สัญชาตญาณล้วนๆครับ กระโดดแปเน้นๆครับจ่อๆผู้รักษาประตูทีมชาติอินเดียหมดสิทธิ์ป้องกันครับ ส่งให้กับทีมชาติไทยนำตามตีเสมอทีมชาติอินเดียไป 2 ประตูต่อ 2 ครับ หนทางเข้ารอบสดใสครับ ถ้าจบด้วยสกอร์นี้ครับ แต่ไม่พอครับทีมชาติไทยครับ ต้องการชัยชนะเพื่อศักดิ์ศรี เนื่องจากเล่นในบ้านช้างศึกต้องขย้ำขย้ำอย่างเดียวครับ นี่นะครับ นี่ครับโยนยาวขึ้นมาครับ เป็นเจ้าชัยวัฒน์ เงินมาครับ ศูนย์หน้าจากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยครับ จากอะคาเดมี่ของบาเยิร์นมิวนิกครับ ไปพร้อมกับ เจ้า กาโดโซนะครับ ไปที่ฝึกที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับ นี่ครับ ได้วิชากลับมาครับ เข้าฮอตจ่อๆครับ เหมือนกับเลวันดอฟสกี้เลยครับ แหม แปเข้าเน้นๆเข้าไปครับ ส่งผลให้ทีมชาติไทยครับ เอาชนะทีมชาติอินเดียไป 3 ประตูต่อ 2 นั่นเองครับ นี่ครับ ดูครับ ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับ วางยาวมาครับ โอ้โห ไม่จับเลยครับ แปจังหวะเดียวเสียบสามเหลี่ยมเสาแรกเข้าไปอย่างสุดสวยนะครับ ส่งให้ทีมชาติไทยเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไปครับ ลุ้นไปฟุตบอลเยาวชนโลก U17 ปี 2568 ต่อไปกันละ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 
สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเรดาร์หน่อยนะครับ กดซับสไครบ์ ช่องเรดาร์พาม่วนกันเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย